ศกของผมคุณสมิงขาวคุณชันชัยคุณสมมาตรภาคไว้เป็นไง
พูลสวัสดิ์ ศิษย์ศรทอง ชื่อจริงทองพูน โคคำ แชมป์รุ่นเฟเธอร์เวท 126 ปอนด์ราชดำเนินค่ะ Samransak Muangsurin ชื่อจริงรานกิจรำ แชมป์รุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท 122 ปอนด์ และรุ่นเฟเธอร์เวท 126 ปอนด์ลุมพินี
โอ้อันนี้ศิษย์ศรทองชัดเจนแล้วมาพบกับนารานของผมที่ผมกล่าวถึงตลอดเป็นซุปเปอร์สตาร์ตลอดกาลและเป็นฝันใจของแฟนมวยด้วยความซื่อสัตย์สุจริตชกอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ผมก็จะพูดไปเรื่อยๆเกี่ยวกับนักมวยอย่างนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆที่ทายาทคนสุดท้ายของคุณสนองครับ แล้วก็อำลาจากไปหัวหน้าคณะนักมวยต่างๆที่จะเอาจริงเอาจังก็คงจะลำบากนะเขาทำมวยเป็นอาชีพแล้วก็ไม่ว่าจะแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ Samransak Muangsurin อันนี้เป็นมรดกที่เก็บไว้ให้ลูกพอหลังจากพี่หนองหมดไปแล้วก็คงจะต้องเลิกฮะ ลูกๆก็ไม่เอามวยแล้วนะ ก็คงจะโอเคฮะพูลสวัสดิ์เป็น นักมวยจากฝั่งราชดำเนินฮะ เมื่อกี้ก็คงจะพูดได้ง่ายๆว่าลูกครึ่งอ่ะไพโรจน์เนี่ยก็ระหว่างกึ่งราชดำเนินลุมพินีของคุณจุน นะวิชัยวราพลครับแล้วก็ข้ามมาทำมาค้าขายกันอยู่ก็ต่อยมวยรอบมันเกิดความยิ่งใหญ่จริงๆขอขอบคุณคุณจุนงามน้ำใจก็เป็นโปรโมเตอร์ได้เดี๋ยวเดียวก็เสียชีวิตไปแล้วน่าเสียดายจัง แล้วเราก็มาดูว่าเอาตอนนี้มาดูคู่พูลสวัสดิ์ดีกว่า นะเกิดมหาสารคามอีสานด้วยกันเป็นแชมเปี้ยนอีกท่านผู้ชม ที่เอาออกมาทุกคู่ทุกชุดเนี่ยนะฮะ เอาไปถึงสิงคโปร์ฮ่องกงคนไทยหลายพันคนได้ดูแล้วนะฮะหลายแสนคนได้ดูแล้วเอาไปขายไม่ต้องแพงฮะ120 บาทไกลบ้านต่างเมือง ไปถึงฝรั่งเศสไปถึงอเมริกาท่านสามารถคิดถึงเราได้ นะฮะคนไทยทีนี้ราคาอย่างนี้เราเก็บไว้เพื่ออนุรักษ์ นะครับฉะนั้นออกไปภูธรออกไปพบกับท่านพี่น้องกราบขอบพระคุณที่มาลุมกันซื้อกันนะฮะก็ส่งลายเซ็นไปให้ก็เป็นที่ระลึกระหว่างแฟนมวยกับทรงชัย ท่านผู้ชมครับเนี่ยจะดูมวยคู่นี้ระหว่างมวยราชดำเนินก็จะตัดสินนี่นะฮะ5 คู่ผ่านพ้นไปนะครับเราก็จะเห็นคู่นี้เป็นคู่ที่6แล้วนะครับก็เลยกราบเรียนว่าขอขอบพระคุณจริงๆก็อดจะพูดตรงนี้ไม่ได้ว่าไอ้ถ้าเราไม่เก็บเทปอย่างนี้ไว้รุ่นหลังต่อไปก็คงจะไม่รู้ว่าลุมพินีเขาเกิดอะไร นะฮะแล้วก็ข้างเสาต้นนะที่ท่านเห็นอยู่ตรงกลางก็เป็นเสาไม้นะฮะปักหลักขึ้นมาตอนนี้ยุคต่างๆขึ้นมาแล้วนี่ ท่านเฉลิมเกียรติท่านก็ได้ปูพื้นปูทำห้องน้ำทำอะไรด้วยความสะอาดนะฮะ ห้องตั๋วก็ดีทางเข้าก็ดีนะยุคผมตอนนั้นยังบุกเบิกฮะยังยุคบุกเบิกนะครับ ก็ได้เป็นเสาต้นหนึ่งของเวทีมั้ง นอกจากครูเท่าชนะทรัพย์แก้วมีพุทธมีผุดผาดน้อยแล้วก็มายุคผมนะพอยุคครูเท่าจะหมดไปไอ้ส่วนผมนี่มันออกมาด้วยมันเรื่องพอเป็นนิสัยส่วนตัว นะผมเห็นการทุจริต ผมเห็นว่าผู้ใหญ่ที่ไม่ให้ความเป็นธรรมแล้วเราคับที่อยู่ได้คับใจก็เลือกทางมาลำบากตรงนี้ แล้วก็อย่างเรื่องททบ5เนี่ยผมบอกแล้วไงผมได้ความเมตตาจากผบ.ทบ.สมัยนั้นเขาให้เป็นไม่ใช่ให้เวที นะฮะแล้วตอนหลังผมก็ถูกเปลี่ยนแปลงคู่สัญญาไปเขาให้เป็นผมฮะผมพูดเนี่ยถ้าผมพูดไม่จริงผมก็อาจจะฟ้องผม นะฮะผมก็ยินดีไปศาล แต่อยากจะให้ฟ้องนะฮะเพราะว่าเมื่อสมัยเซ็นสัญญาเนี่ยมันเป็น ลิขสิทธิ์ของผมช่อง5ตอนหลังถูกเปลี่ยนแปลงคู่สัญญาไป นะผมก็เลยลาออกพอลาออกก็เข้าทางไปเลย ก็มาอยู่ราชดำเนินนี่ก็คงจะแตกต่างกับลุมพินีเรื่องฝรั่ง ท่านผู้ชมที่เคารพฝรั่งท่านเชื่อไหม ลุมพินีเนี่ยมี300คน ราชดำเนินมีได้ก็50คน เปรียบเทียบอย่างนี้หรือ60คน มันจะแตกต่างกันแล้วคนละ 2,000 บาท ฉะนั้นลุมพินีจะได้ขายืนพื้นละ600,000แล้วฮะฉะนั้นโปรโมเตอร์จัดมวยได้ 6-7 แสนก็เก็บ 1.3 ล้านแล้วเห็นไหมฮะฉะนั้นพื้นที่ตรงนั้นอยู่ตรงไนท์บาซ่า ผมเลยมีความคิดว่าทางราชดำเนินเนี่ยถ้ามีถนนเมืองสวรรค์ตรงหน้าเวที เป็นที่เดินได้เป็นถนนคนเดินได้มีฝรั่งมาเที่ยวมีอะไรมาเที่ยวแล้วก็ขอกทมขอนายกรัฐมนตรีว่าเป็นถนนคนเดินจัดแสงสีให้สวยฮะก็อาจจะฟื้นฟูเวทีราชดำเนินให้เกิดความเจริญได้เราไปดูมวยฮะตอนนั้นก็ยังเป็นมวยเอกนะท่านผู้ชมที่เคารพนะฮะยังเป็นมวยเอกนะสำราญศักดิ์นะต่อยทุกครั้งเนี่ยผมอนุรักษ์จริงๆแล้วก็ดูคู่สองกล้องนะให้อยู่ได้นานเท่าไหร่ประกบยังไงฮะถึงจะเจ็บน้อยฮะคนสูงวัยแล้วเนี่ยถ้าต่อยกับเด็กๆแล้วถ้าเขาแรงเข้ามาพุ่งเข้ามาเนี่ยเจ๊นันเฮียกวงฮะมวยของฉมวกเพชรและก็พนมทวนเล็กฝ่ายน้ำเงินก็มาจากขอนแก่นเหมือนกันก็จะต้องเดินตีเหมือนฮะเหมือนพนมทวนเล็กฮะแต่เดินอย่างนี้ผมว่าสำราญศักดิ์ชอบยับเข้าไปถ้ากาดหล่นถ้าหมัดไม่เหนียวคางไม่ดามด้วยเหล็กจริงๆหล่นฮะเพราะสำราญศักดิ์หมัดนี่ก็เหมือนเนี่ยยืนหลักเห็นไหมจะคล้ายๆหลักหินไหมฮะหลักหินคล้ายๆสำราญศักดิ์เนี่ยฮะแต่แกจะสูงอายุเราต้องหาคู่ให้ถูกต้องสุดท้ายนี้ฮะมาถึงเวลาที่เราจะต้องกราบขอบคุณท่านผู้ฟังที่เคารพคู่นี้คงผมคิดว่าอาจจะไม่ได้มีการชูมือ ดูใบคะแนนกันแล้วก็ชูมืออาจจะจบลงนะฮะผมก็จะต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้มีอุปการะคุณที่เคารพ สุดยอดมวยไทยแห่งแผ่นดินของผมเนี่ยก็จะสืบสานต่อไปจะอนุรักษ์นะฮะแล้วก็จะต้องให้ลูกหลานได้ดูมวยเอกในอดีตนะฮะถ้าไม่เก็บไว้มันก็จะอดีตหมดไปนะผมก็จะสืบสานต่อไปชุดที่ต่อไปเนี่ยท่านสำคัญนะฮะผมจะเอาชีวประวัติส่วนตัวของผมว่าผมไม่กลัวไม่อายด้วยว่าความยากจนของคนอย่างผมเนี่ยแล้วก็เกิดมาแล้วเนี่ยความยากลำบากดิ้นรนขึ้นมาอยู่ในจุดนี้ได้ก็ผมก็ยังทานก๋วยเตี๋ยวอยู่ฉะนั้นผมก็ไม่ไปคิดเรื่องลาภยศสรรเสริญผมก็ไม่มีกับใครอยู่แล้วเพราะอาชีพมวยไม่มีผมเลยก็บอกว่าอาจจะเอาประวัติผมให้นักมวยแล้วก็ผู้ที่อยากจะรู้ประวัติผมได้ทราบศึกษานะแล้วผมก็บันทึกเหตุการณ์ของที่ผมไม่ตายนั่งติดกับคุณแค้วแล้วผมก็ยิงกันตูมเป็นร้อยๆนัดยิงถล่มโง่ห้าพลังนะฮะก็เฮียเหลาก็พุ่งไปที่มุมผมฝ่าจะพุ่งไปนี่โอ้โห ก็ลูกปืนมาผมก็ตายไปแล้วพอโอ้ยลงไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมผมก็อำลาไปด้วยผมกราบขอบพระคุณแล้วก็มาถึงคุณ ระเบิดถล่มยิงคุณโง่แล้วในชุดต่อไปเนี่ยผมบอกได้เลยระทึกใจที่สุดนะฮะคุณแค้วนะรอดตายมาได้อย่างไรนะมีทั้งหนังสือบันทึกไว้มีทั้ง VCD ของผม CD เก็บไว้นะฮะสุดท้ายนี้ก็คงกล่าวคำว่ากราบขอบพระคุณนะฮะก็อุดมการณ์ไม่เปลี่ยนนะฮะมวยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตชีวิตเป็นมวยทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะก็ยังยึดมั่นในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตต่อท่านผู้ชมและคนดูมวยทั้งประเทศกราบขอบคุณ